เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ขั้นขามเกรงกลัวนับถือแก่ปวงชนและสัตว์ทั้งหลายผู้ใดเกิดปีขานหรือปีเสือโหราจารย์ท่านมักจะทำนายทายทักตามตำราพรหมชาติว่าผู้นั้นมักจะกล้าแข็งเวลาจะไปหาผู้ใดมักจะไม่เกรงใจผู้อื่นเสียอีกกลับต้องกลัวเกรงผู้คนมักสรรเสริญยินยอว่าดีต่อหน้าเสมอ คนเกิดปีขานมักจะได้ดีเพราะรับราชการทำงานการเมืองจะก้าวหน้ามีอำนาจวาสนาสูงอาสาเจ้านายดีนักมักจะสำเร็จนำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้วงตระกูลมักได้ลาภจากคนขาวเหลืองและจะอุปถัมภ์ค้ำชูให้ดวงดีเด่นเป็นต้น ตามคติความเชื่อของคนเล่นของเชื่อว่าเสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่คร้ามเกรงนับถือแก่ปวงชนทั้งหลายผู้ที่พกหรือใช้เครื่องรางประเภทเสือไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือแกะตะกรุดหนังเสือผ้ายันรูปเสือรวมทั้งการสักยันต์ลายเสือจะมีพุทธคุณเด่นด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรวมทั้งมหาอุดครับ ถ้าหากนำติดตัวไปหนทางไกลๆหรือเดินทางเข้าป่าดงพงผีเผชิญฝูงสัตว์ร้ายและภูตผีจะมิกล้าทำอันตรายใดๆเป็นคงกระพันมหาอุดและแคล้วคลาดเป็นที่สุดครับ แม้แต่ผู้ป่วยเป็นโรคคางทูมโบราณมักจะให้คนที่เกิดปีขานเขียนตัวอักษรเสือ